สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่ 8 กันต่อ เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่ 6 ขอให้นักศึกษาทั้งหลาย เปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้า 20 เริ่มตั้งแต่สากิระปุถุมุตระปาทมูเล ปฏิตัปปัฏนาเป็นต้นไป กิระได้ยินว่าสาเขมา ขึ้นมานะครับอันว่าพระนางเขมานั้น ปฏิตัปปัฏนาเป็นผู้มีความปรารถนาอันตั้งไว้แล้ว ปุถุมุตระปาทมูเล ในที่ใกล้แห่งพระบาทของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปุถุมุตระ อภิรูปาเป็นผู้มีรูปงามปาสาธิกาเป็นผู้ยังความเลื่อมใสให้เกิดอติวิยะเกินเปรียบอโหสิได้ไปแล้วปณะก็เขมา อันว่าพระนางเขมาขึ้นมานะครับสุตวาฟังแล้วว่ากิระได้ยินว่าสัทธาอันว่าพระศาสดากเถติ ย่อมตรัสโทสังซึ่งโทษรูปัสสะแห่งรูปอิติดังนี้ณอิชิ ไม่ทรงปรารถนาแล้วคันตุงเพื่ออันเสด็จไป สันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาราชาว่าพระราชายัตวาทรงทราบแล้วตัสสารูปะมะทะมัตตภาวังซึ่งความที่แห่งพระนางเขมานั้นเป็นผู้มัวเมาแล้วด้วยความเมาในรูปปุคลังทรงยังบุคคลกาเรตวา ให้กระทำแล้วคีตานิซึ่งเพลงขับทั้งหลายเวลุวนะวันนับปฏิสังยุตตานิอันประกอบพร้อมเฉพาะแล้วด้วยการพรรณนาซึ่งพระเวฬุวัน ราชปุริสังทรงยังราชบุรุษทาเปสิให้พระราชทานแล้วชนานังแก่ชนทั้งหลายณตาทีนางมีนักฟ้อนเป็นต้นเวลุวนัง อันว่าพระเวฬุวัน อทิฏฐปุพังวิยะ ตัสสาเขมายะตัวนี้ครับแปลหักวิพัฒน์นะครับเป็นราวกับว่าอันพระนางเขมานั้นไม่เคยทรงเห็นแล้วด้วยจะเข้ามาตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ ตัสสาเขมายะอสุตะปุพังวิยะจะเป็นราวกับว่าอันพระนางเขมานั้นไม่เคยทรงสดับแล้วด้วยอโหสิได้เป็นแล้ว สาเขมาอันว่าพระนางเขมานั้นปุจิตวาตรัสถามแล้วว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายคายถะย่อมขับ สันทายะหมายเอาวียานังซึ่งอุทยาน กะตรังแห่งไหนอิติดังนี้วจเนขึ้นมานะครับมีประโยควุตเตอยู่วจเนครั้นเมื่อคำว่าเทวิข้าแต่พระเทวีไม่ยังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายคายามะย่อมขับขึ้นมานะครับสันทายะหมายเอาเวลุวนุยยานังเอวะซึ่งอุทยานที่ว่าเวลุวันนั่นเทียวตุมหากังของข้าพระองค์ทั้งหลายอิติดังนี้เตหิชเนหิอันชนทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกราบทูลแล้วคันตุคามาเป็นผู้ทรงต้องการเพื่ออันเสด็จไป วิยานังสู่อุทยานอโหสิได้เป็นแล้วสัทธาอันว่าพระศาสดายัตตวาทรงทราบแล้วอาคมนังซึ่งอันเสด็จมาตัสสาเทวิยาแห่งพระเทวีนั้นนิสีทิตวาประทับนั่งแล้วปริสมัชเช ในท่ามกลางแห่งบริษัทธัมมังเทเสนโตวะรวบด้วยอำนาจนิบาตตัวนี้นะครับวะตัวนี้นะครับเมื่อทรงแสดงซึ่งธรรมเทียวนิมมินิทรงเนรมิตแล้วอิทถิงซึ่งหญิงอภิรูปังผู้มีรูปงามตาละวันตังอาทายะอัตโนปัสเส ทัตตวาวีชมานังรวบด้วยมานะปัจจัยตัวนี้ที่เป็นวิเศษณะนะครับตัวนี้ผู้ถือเอาซึ่งขั้วแห่งตาลยืนพัดอยู่ข้างพระปรัดของพระองค์คือเบื้องขวานะครับเขมาปิเทวีอันว่าพระเทวีแม้พระนามว่าเขมาปวิสมานาวะเสด็จเข้าไปอยู่เทียวทิสวาเห็นแล้วตังอิทถิงซึ่งหญิงนั้นจินเตตวาอยู่หน้าต่อไปนะครับทรงดำริแล้วว่าชนานว่าชนทั้งหลายวะทันติย่อมกล่าวอิติว่าสัมมาสัมพุทโธ อันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากเถติย่อมตรัสโทสังซึ่งโทษรูปัสสะแห่งรูปอิติดังนี้ตัดบทเป็นอายังบวกจะแล้วก็บวกอัสสะนะครับตัวนี้จะก็อะยังอิถีขึ้นมาอันว่าหญิงนี้วีชมานาติตายืนพัดอยู่แล้วตัวนี้นะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับอายังเป็นวิเศษณะของอิทถีตัวนี้สันติเกในสำนักอัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นอาหังกันว่าเราณอุเปมิย่อมไม่เข้าถึงกะละภาคังปีแม้ซึ่งส่วนแห่งเสี้ยวอิมิสาอิทยาของหญิงนี้อิทธิรูปังอ่านว่ารูปแห่งหญิงอีที่สังอันเช่นนี้ณมยาทิฏฐปุพังเป็นรูปอันเราไม่เคยเห็นแล้วโหติย่อมเป็นขึ้นมานะครับนี่คือจินเตตวาที่บอกไปแล้วชนาอันว่าชนทั้งหลายขึ้นมานะครับมันเยเห็นจะอัพภาจิกขันติจะกล่าวตูสัทธารังซึ่งพระศาสดาอภูเตนะด้วยคำอันไม่มีแล้วอิติดังนี้อนิสาเมตวา ไม่ทรงพิจารณาแล้วกถาสัทธังปิแม้ซึ่งเสียงแห่งพระวาจาเป็นเครื่องตรัสตถาคตัสสะของพระตถาคตเจ้าโอโลกยมานาอัฏฐาสิได้ประทับยืนทรงแลดูอยู่แล้วตังอิทถิงเอวะซึ่งหญิงนั้นนั่นเทียวสัทธาอันว่าพระศาสดายัตตวาทรงทราบแล้วตัสสาเทวิยาตัสสมิงรูเป อุปปันนะพะหุมานะตังรวบด้วยเมตตาปัจจัยตัวนี้นะครับมาจากภาวะตทิศซึ่งความที่แห่งพระเทวีนั้นเป็นผู้มีมานะมากอันเกิดขึ้นแล้วในรูปนั้นทัสเสนโตเมื่อทรงแสดงตังรูปังซึ่งรูปนั้นปฐมวยาธิวเสนะด้วยสามารถแห่งวัยมีปฐมวัยเป็นต้นทัสเสสิทรงแสดงแล้วกัตตวากระทำอัตถิมัตตาวสานังให้เป็นอวัยวะมีกระดูกเป็นประมาณเป็นที่สุดลงปริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบวุตตะนเยนะเอวะตามในแห่งคำอันข้าพเจ้ากล่าวแล้วนั่นเทียวเหตุถาในภายใต้เขมาอันว่าพระนางเขมาทิตวาทรงเห็นแล้วตังรูปังซึ่งรูปนั้นจินเตสิทรงดำริแล้วว่าตังรูปังอันว่ารูปนั้นเอวะรูปังปินามะชื่อแม้มีอย่างนี้เป็นรูปปัตตังถึงแล้วขยะวยังซึ่งความสิ้นไปและความเสื่อมไปมหุตเตนะเอวะโดยการครู่หนึ่งนั่นเทียวสาโรอันว่าสาระอิมัสมิงรูเปในรูปนี้นัตถิวตะย่อมไม่มีหนออิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาโอโลเกตวาทรงตรวจดูแล้วจิตตวารังซึ่งวาระแห่งพระทัยตัสสาเขมายะของพระนางเขมานั้นวัตวาตรัสแล้วว่าเขเมดูก่อนนางเขมาตวังอันว่าเธอจินเตสิคิดแล้วอิติว่าสาโรอันว่าสาระอิมัสมิงรูเปในรูปนี้อัตถิมีอยู่อิติดังนี้ปัสสทานิสะตัดบทเป็นปัสสะบวกกับอิทานิบวกกับอัสสะนะครับอิทานิในการนี้ตะวังอันว่าเธอปัสสะจงดูลงหิหมวดปัญจมีลงหิลบหินะครับอัสสะรูปัสสะนิสาระภาวังซึ่งความที่แห่งรูปนั้นเป็นรูปมีสาระออกแล้วอิติดังนี้อาหะตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งคาถานี้อิติว่าเขเม ดูก่อนนางเขมาตะวังอันว่าเธอปัสสะจงดูสมุทสยังซึ่งร่างกายอาตุรังอันกระสับกระส่ายอสุจิงอันไม่สะอาดปูติงอันเน่าอุครันตังอันไหลเข้าอยู่ปักขรันตังอันไหลออกอยู่ พาลานังอภิปัตถิตังอันคนพาลทั้งหลายปรารถนายิ่งแล้วอิติดังนี้แปลหักนิพัฒน์นะครับพาลานังตัวนี้ฉัตถีอนะพีตกตา คาถาปริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งคาถาสาเขมาอันว่าพระนางเขมานั้นปฏิตหิตั้งอยู่เฉพาะแล้วโสตาปฏิภเลในโสดาปฏิผลอัฏฐะครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วอิติว่าเขเม ดูก่อนนางเขมาสัตตานว่าสัตว์ทั้งหลายอิเมเหล่านี้ราคะรตาเป็นผู้อันราคะย้อมแล้วโทสะทุฏฐาเป็นผู้อันโทสะประทุษร้ายแล้วโมหะมูลหาเป็นผู้หลงแล้วเพราะโมหะหุตวาเป็นนะสโกนติย่อมไม่อาจสมติกามิตุงเพื่ออันก้าวล่วงด้วยดีตัณหาโสตังซึ่งกระแสแห่งตัณหาอัตโนของตนลักขันติย่อมคล่องตัทธะตัณหาโสเตเอวะในกระแสแห่งตัณหานั้นนั่นเทียวอิติดังนี้เทเสนตัวเมื่อทรงแสดงธรรมังซึ่งธรรมอาหะตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งพระคาถานี้อิติว่าเยสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดราคะรัตตาเป็นผู้อันราคะย้อมแล้วโหนติย่อมเป็นตัดบทเป็นราคะรัตตาบวกอนุปตันตินะครับเป็นประโยคยะตะเตสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นอนุปตันติย่อมตกไปตามโสตังซึ่งกระแส อัตตนากตังอันตนกระทำแล้วสยังเองมักกะตะโกอิวะวะตัวนี้คืออิวะนะครับเพียงดังอันว่าแมงมุมอนุปตันโตตกตามไปอยู่ ชาลังซึ่งข่ายอัตตนากตังอันตนกระทำแล้วสยังเองทีราอันว่านักปราชญ์ทั้งหลายเจตวานะตัดแล้วเอตังปิตัณหาโสตังซึ่งกระแสแห่งตัณหาแม้นั่นอะนะเปกิโน เป็นผู้ไม่มีความเยื่อใยหุตวาเป็นปหายะละแล้วสัพพะทุกขังซึ่งความทุกข์ทั้งปวงวะชันติย่อมไปอิติดังนี้อัตโถอันว่าอัตว่า ตั้งอัตนะครับ มักกะตะโก อันว่าแมงมุมกัตตวากระทำแล้วสุตตะชาลังซึ่งข่ายคือใย นิปันโน นอนแล้วนาภิมันดเล ที่มณฑลแห่งสะดือมัชฌัฏฐาเนในที่อันเป็นท่ามกลางคันตวาไปแล้วเวเคนะโดยเร็ววิชิตวา เจาะแล้วปะตังคังวาซึ่งตั๊กแตนหรือมักขิกังวาหรือว่าซึ่งแมลงวันปะติตังตัวตกไปแล้วปริยันเตในที่สุดรอบปิวิตวาดื่มแล้วระสังซึ่งรสตัสสะปะตังคัสสะวามักขิกัสสวาของตั๊กแตนหรือว่าของแมลงวันนั้นอาคันตวามาแล้วปุณะอีกนิปัชชติย่อมนอนตัดสมิงฐาเนเอวะในที่นั้นนั่นเทียว ยะถานามะชื่อฉันใด เยสตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ราคะรตาเป็นผู้อันราคะยอมแล้ว โทสะทุสาเป็นผู้อันโทสะปทุสร้ายแล้วโมหะมูลหาเป็นผู้หลงแล้วพระโมหะ โหนติย่อมเป็นเตสตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น อนุปตันติ ย่อมตกไปตามตัณหาโสตังซึ่งกระแสแห่งตัณหาอัตตนากตังอันตนกระทำแล้วสยังเองไขอนุปตันติมหานะสโกนตินะครับคือว่านะสโกนติย่อมไม่อาจ สมติกามิตุงเพื่ออันก้าวล่วงด้วยดีตังตัณหาโสตังซึ่งกระแสแห่งตัณหานั้นเอวังเอวะฉันนั้นนั่นเทียวทีราอันว่านักปราชญ์ทั้งหลายเชตวานะตัดแล้วเอตังปิตัณหาโสตังซึ่งกระแสแห่งตัณหา แม้นั่นทุรติกมัง อันบุคคลพึงก้าวล่วงได้โดยยากเอวังอย่างนี้ วะชันติย่อมไป อิติดังนี้ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทวยัสสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่ามักกะตะโกวะชาลังอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าบัณฑิตาอันว่าบัณฑิตทั้งหลายนี่คืออัตโถนะครับชินทิตวาตัดแล้วตัณหาโสตังซึ่งกระแสแห่งตัณหาเอตังนั่นเอตังคือว่าพันธนังอันเป็นเครื่องผูกอนะเปคิโนเป็นผู้ไม่มีความเยื่อใย อนะเปคิโนคือว่านิราลยาเป็นผู้มีความอาลัยออกแล้ว หุตวาเป็นปหายะละแล้วสัพพะทุกขัง ซึ่งความทุกข์ทั้งปวงอรหัตตมัคเคนะด้วยอรหัตตมรรควะชันติย่อมไป วะชันติคือว่าคัจฉันติย่อมดำเนินไปอิติดังนี้ คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าเอตัมปิเจตวานะวะชันติอิติดังนี้ นี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจอีกประโยคหนึ่งนะครับฉะนั้นนักศึกษาที่ ได้เรียนไปแล้ว ก็ต้องไปกลับทบทวนใหม่เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นไป ขอให้นักศึกษาทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขและความเจริญ ในธรรมทุกท่านเทอญ